Good morning ทุกคน สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาก็เจอแบบนี้ คือตามพยากรณ์อากาศว่าฝนตกนะคะ แต่ว่าอากาศมันเย็นมันก็เลยออกมาเป็นลูกเห็บแบบนี้ค่ะ อู้ ตกเยอะเลยค่ะ ทุกคนดู เป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะ สวยไปแบบนึง แต่นี่นะดีนะคะ ลูกเล็กนะ ถ้าลูกใหญ่นี่รถแบบเป็น รถนี่ เป็นรอยเลยนะคะ โอ้ เยอะมาก คนดู อุ้ย เอ๊ะ สี่ อู้ ทุกคนพื้นโอ้โห หวังว่าคงเม็ดไม่ใหญ่นะจ๊ะ <laughs> ขอเม็ดแค่นี้พอนะจ๊ะสงสารรถ โอ้ยเพื่อนๆทุกคนดูสิคะพื้นเป็นสีขาวหมดเลยอะไม่กี่นาทีเอง ดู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  ดีนะคะเม็ดไม่ใหญ่ไม่งั้นรถยุบแน่ๆ คนดู เหมือนเม็ดโฟมอะค่ะ ดูสิ โอ้เนี่ยมันคือฝนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ ดูดูดูฟ้า สโนว์แล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นฝอยฝอยฝอยเหมือนปุยนุ่นแล้วค่ะ เหมือนโฟมเลยนะ เนี่ยค่ะคือจริงๆแล้วมันเป็นฝนนะคะ แล้วก็พอมันเจออากาศเย็นเนาะ มันก็เลยกลายเป็นลูกเห็บ เห็นไหม คือมันดีมากที่มันเม็ดเล็กๆนะคะ ถ้ามันเม็ดใหญ่รถพัง เช้าๆมา เจอ ลูกเห็บ ตอนนี้มันไม่ได้เป็นลูกเห็บแล้วนะคะ มันกลายเป็น snow ละ เป็นแบบฝอยๆ ฟุ้งๆ เห็นไหมคะ มันจะไม่เป็นเม็ดๆ แล้วเนาะ คือจริงๆ แล้วเราจำได้ว่าปีที่แล้วก่อน Thanksgiving มันจะมี snow ปีที่แล้วค่ะเยอะเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้ดูแล้วมันจะไม่มี เพราะว่า Thanksgiving มันอาทิตย์นี้วันพุธนี้แล้วอะค่ะ มันมีแค่นี้เอง มีแค่เป็นฝนเนาะ ปีที่แล้วนี่แบบ snow ตกเยอะเลยเราจำได้ ปีนี้ไม่มีกลายเป็นฝนแทน ไม่มี snow Thanksgiving เนี่ยจะถึงวันพุธ คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ Thanksgiving ก็ตามประวัตินะคะ เขาบอกว่าคนอเมริกาค่ะ ว่าเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้าที่ให้อาหาร แต่ว่าตามที่เราอ่านมานะคะ เรา คือจริงๆแล้วเนี่ย ทวีปอเมริกาเนี่ย ประเทศอเมริกามันเป็นคือคนพื้นเมืองที่อยู่เนี่ยคือคนอินเดียแดงก็คือคน Native American คน Native American นะคะ คือเขาอาศัยอยู่แล้ว แล้วก็คนจากยุโรป ก็สมัยก่อนมันจะเป็นเรื่องของการล่าอาณานิคมใช่ไหมคะ คนแถบยุโรป ก็มา คือมาล่าอาณานิคมมาอยู่ที่นี่อะค่ะ คืออพยพกลุ่มคนมาอยู่ที่นี่ แล้วก็คน Native American เนี่ย คือประวัติอีกมุมนึงนะคะ คน Native American เนี่ย คืออากาศมันเย็นมาก คน Native American นะคะเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วเขาก็สอนคนยุโรปเนี่ยที่อพยพมาเนี่ยให้เลี้ยงไก่ ทำการเกษตรเพื่อความอยู่รอดเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะก็กลายเป็นโศกนาฏกรรม คือเรื่องของการล่าอาณานิคมแล้วก็แย่งดินแดน โดยการฆ่าเผ่าพันธุ์ของ Native American นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีข้อขัดแย้งกันระหว่างคนอเมริกาคือคนยุโรปที่ย้ายมาอยู่อเมริกากับคน Native American คือคนพื้นเมืองที่อยู่ที่นี่มาก่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นวันของคน Native American มันเป็นวันที่เศร้ามากสำหรับคน Native American คือเขาจะโกรธมากแล้วก็เศร้ามาก มันเป็นวันที่ชนชาติของเขาถูกฆ่าแล้วก็แย่งที่อยู่ที่ทำกินจากคนยุโรปเนาะแต่คนยุโรปเนี่ยก็เอามาว่าเป็นวันที่เฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้าที่ให้อาหารให้การกินเขาโดยการใช้ไก่งวงทำอาหารเนาะก็นั่นแหละค่ะ ก็ต่างคนต่างมุมเนาะในเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะก็ไปศึกษาดูกันนะคะ ที่นี่ก็มีคน Native American นะคะข้างหน้าเขาจะคนอินเดียแดงอะค่ะ ที่เราเคยเห็นจะผมยาวๆเนาะแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีเขตเลยนะคะว่าสำหรับเฉพาะคน Native American เขาจะไม่ให้คนอเมริกันเข้าไปในเขตเขาพื้นที่เขา ที่นี้สำหรับคน Native American คนอเมริกา คนยุโรปห้ามเข้าอย่างเงี้ยค่ะ คนอเมริกา คนยุโรปก็คือคนผิวขาวผมแดงอะค่ะ แต่คน Native American ก็คือคนที่ผิวเขาจะสองสี แล้วก็จมูกเขาจะโด่งๆใหญ่ๆ ตาเขาจะตี่ๆเหมือนคนจีน เหมือนคนอินเดียแดงอะค่ะ นั่นแหละค่ะ คือคนพื้นเพของคนแถบแถวนี้อะค่ะ เขาก็จะมีรั้วกั้นของเขา มีโรงเรียนของเขา มีพื้นที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปได้ คนอเมริกา หัวแดงอะค่ะ คนยุโรปอะเข้าไม่ได้เนาะ ไปอ่านในประวัตินะคะ ค้นดูในอากูได้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ มันมีสองมุม คือ Thanksgiving เป็นวันที่คนอเมริกาคือคนยุโรปที่จากยุโรปแล้วก็เข้ามาอยู่ที่อเมริกาเฉลิมฉลอง ขอบคุณพระเจ้าที่ให้อาหารการกิน โดยใช้ไก่งวงทำเป็นอาหาร ส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันที่คน Native American หรือคนอินเดียแดง เขารู้สึกว่ามันเป็นวันที่เศร้ามาก เพราะว่าชนเผ่า Native American ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือถูกฆ่าเพื่อแย่งที่อยู่ที่ทำกินเนาะประวัติศาสตร์มีไว้ให้เราศึกษาให้เราเป็นบทเรียน ให้เราเรียนรู้เนาะประมาณนั้นนะคะแต่สำหรับบ้านเรานะ ปีที่แล้วเราก็จัดปาร์ตี้ Thanksgiving นะคะ แต่เราทำคือเราเป็นคนไทยเนาะเราก็คือทำเพื่อขอบคุณทุกคนที่เป็นเพื่อนเราที่นี่ที่เรารู้จักขอบคุณเขาในความเอื้ออาทรของเขานั่นเองในความรู้สึกของเรานะในวันนี้นะ ในฐานะที่เราเป็นคนที่มาอยู่ในพื้นที่ของเขา เราก็เคารพทุกชาติทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติทุกวัฒนธรรมเนาะแต่ปีนี้คงไม่มีเพราะว่ามันโควิดเนาะเราก็เลี้ยงกันเฉพาะในครอบครัวค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ